โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแหวนให้ดูตามคำเรียกร้อง วันนี้ที่ใส่อยู่มีทั้งหมด สี่ รุ่น มาที่นิ้วชี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเพชรเม็ดเดียวฝังน้ำเตยหกหนาม เพชรที่ใช้ขนาดเอ่อเม็ดนี้ไซส์เทียบเท่าเพชรสองกะรัต เกรดที่ใช้จะเป็นเกรดสวิตค่ะ ก็คือจะแสงดี เล่นไฟทุกเม็ดเนี่ย ทุกวงใช้เพชรสังเคราะห์เกรดสวิตทั้งสิ้น มาที่นิ้วกลางนะคะ จะเป็นแหวนสัญลักษณ์โอม อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความเชื่อค่ะ ก็ทำมาค้าขายร่ำรวยอะไรประมาณนั้น ส่วนรุ่นนี้ จะเป็นอารมณ์คล้ายๆดอกไม้ อ่า โอเค แล้วทีนี้ตัวเรือนสองชั้น คือรุ่นนี้ใส่ทำงานใส่ออกงานสวย อ่า อันนี้จะเป็นแหวนดาว อันนี้ free size ค่ะ ก็คือสามารถใส่ได้ทุกนิ้ว อันนี้ก็คือบีบให้มันไขว้กัน ก็จะสวมเป็นใส่นิ้วก้อย น่ารักเชียว นี่นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าที่อยากดูรีวิวแหวนรุ่นไหนเพิ่มเติมนี่ก็คือแจ้งได้ตลอดเลย ก็เดี๋ยวจะจะจะใส่ให้ดูค่ะ วิ่ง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 